ของปศุสัตว์นะครับ แล้วก็มีที่เกี่ยวข้องก็คือทางอบต.ย่านรีนะครับ วันนี้ท่านนายกท่านก็มาด้วยตนเองนะครับ เพราะว่าการจะขออนุญาตสร้างก็ต้องขออนุญาตจาก อบต.ก่อนนะครับ ได้รับว่าเมื่อมีฟาร์มเกิดขึ้นในหมู่บ้านของเราแล้ว มันจะมีผลกระทบอย่างไรบ้างสอบถามนะครับ วิธีการขั้นตอนการเลี้ยงการจับ การบริหารจัดการต่างๆ และมีอะไรที่จะมาช่วยเหลือพี่น้อง ดีนะครับ กฎหมายของเมืองไทยเรายึด กฎหมายสูงสุดก็คือรัฐธรรมนูญนะครับ ทำการประกอบอาชีพเลี้ยงไก่ได้นะครับ แต่ว่า มันมีกิจการอาชีพบางประเภทนะครับ ซึ่งมีผลกระทบต่อวิถีคน นะครับ คือในเรื่องของการ เลี้ยงไก่เนี่ยนะครับ การประกอบกิจการฟาร์มนะแม้ว่าเราจะปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับ อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ยนะครับ ก็คือเราต้องยึดเสียงข้างมากนะครับ แล้วเราก็
ที่จะมาเลี้ยง ฟาร์มไก่ในหมู่พื้นที่ของท่าน อันนี้ฟาร์มไก่ที่มาเลี้ยงเป็นการเลี้ยงระบบปิด ซึ่งจะไม่เหมือนฟาร์มทั่วไป อาจจะมีอุโมงค์ดักกลิ่น ดักแมลงวัน แล้วก็ฆ่าเชื้อโรค ถ้าพี่น้องหมู่สี่มีข้อสงสัยอะไรก็เชิญถามได้เลยครับ
วันนี้เรา เอาประชาธิปไตยนะครับ มาพูดกันก่อนนะครับ บ้านเราปกครองด้วยประชาธิปไตยนะครับ
จะได้สบายใจแต่ละคนสามารถมี ความเป็นอิสระนะครับ ไม่ต้องเกรงใจใครนะครับ
มันก็คือไม่ผ่าน เมื่อถ้าคนผ่านก็คือผ่านเราต้องเคารพสิทธิของคนอื่น ท่านอย่าก่อกวน ท่านต้องให้ โอกาสคนอื่นเขาได้คิดมั่ง ใช้สิทธิ์แต่ผมเข้าใจ แต่เหตุที่ท่านเอาขี้ไก่มาให้คนหมู่มากเนี่ยล้มเนี่ยถูกต้องไหม มันไม่ถูกต้องออกไปเพื่อให้พวกเรานั้นอยู่กันด้วยความสงบ
ที่จะรบกวนพี่น้องหมู่7เอยหมู่4เอยที่จะได้รับผลกระทบทางผู้ประกอบการมีแนวทางในการกำจัดสิ่งนี้อย่างไร
การขนย้ายไก่ของผมจะเป็นระบบปิดนะครับซึ่งกลิ่นและ เศษมูลอะไรจะไม่ตกค้างเลยเพราะว่าระบบ การขนส่งของผมก่อนออกจากฟาร์ม จะต้องซีลทั้งหมดตั้งแต่ขนไก่ออก ถึงกับขนขี้ไก่ไปนะครับ เศษฝุ่นตามถนนผมจะมีการสเปรย์น้ำก่อน เอารถเข้าและรถออก แล้วจะต้องฆ่าเชื้อ ทุกขั้นตอนนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบของปศุสัตว์ที่เขาบังคับผมมาจะเป็นระบบสเปรย์ที่ฆ่าเชื้อโดยจะเป็นระบบอัตโนมัติถ้าผ่านช่องนั้นไปแล้วตั้งแต่ล้อรถยันหลังคารถใต้ท้องรถข้างรถ ทั้งหมดจะเป็นสี่ด้าน ระบบถ้า พร้อมใจกันไปดูที่ฟาร์มที่ผมทำไว้นะครับที่ประจันตคามผมพร้อมน้อมรับครับผม
ใส่แค่คนละใบนะคะ ใส่แค่คนละใบยอดผู้มีสิทธิ์หักคน304มาหัก ท่านปศุสัตว์คะท่านปศุสัตว์รบกวนมาลงชื่อสังเกตการณ์ให้ก่อนนะคะ ดำเนินการนะคะ เลือกเอาตัวโควิดนะคะแม่ประยูน ใส่หนึ่งเลยแล้วเชิญเลยค่ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ